สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูรถไถครับผม ตัวนี้เป็นจอห์นเดียร์ครับ สีเขียวเลยคันใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรครับดิไถดะครับ ไถพรวน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะว่าเป็นรุ่นอะไรเนาะ เดี๋ยวผมดูด้านข้างแล้ว ยังไม่เห็นรุ่นครับ โอ้นี่ครับ โอ้เอาใจสายฝุ่นผมเห็นรุ่นละ ห้าศูนย์หกห้า อี ครับหกสิบห้าแรงม้าครับตัวใหญ่เลย ว้ามันไถชิวๆเลยครับ นี่ มีหอดต้นไม้ จัดไปครับเอาใจสายเขียวนี้จัดตัวรถแทรกเตอร์จอนเดียร์ครับรถไถจอนเดียร์ครับนี่ สีเขียวสลับเหลืองครับ โลโก้เจ้า กวางกระโจนครับ อ่ะแดดจัดๆช่วงเที่ยงวัน จัดไป โอ้ดูครับขี้ฝุ่นไหม อันนี้ไถนะครับ ระหว่างรอเราก็มาดูวิถีชีวิตครับผม โอ้หาปลาครับตามห้วยตามคลองอันนี้ อ่ะมาใกล้ๆแล้วครับ โอ้ยสุดจัด โอ้คันนี้มีเทอร์โบนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดว่าว่าสเปคคร่าวๆเป็นอย่างไรครับสำหรับเจ้าจอนเดียร์คันนี้ คันนี้หกสิบห้าแรงม้าครับ สามสูบ มีเทอร์โบด้วยครับคันนี้ โอ้ คันอย่างใหญ่ครับสามสูบ กำลังไถเก็บมุมครับ เอาใจสายเขียวครับนี่จะรถไถ ใหญ่คันนี้เลย จอนเดียร์ ห้าศูนย์หกห้า อี ครับ เดี๋ยวให้ดูสักอีกรอบสองรอบครับผม ดูครับการไถครับไหม โอ้ดินครับ แตกดีครับ พอไปถ่ายด้านหลังก็เห็นแต่ฝุ่นครับมาถ่ายด้านหน้าก็บังโอ้โห ไม่เป็นไรครับจัดไปให้นี่ ดินแตกปั๊บเลย โอ้ดูครับ นี่คันบักใหญ่บักเอฟเลยครับ สามสูบอะ <laughs> ผมนึกว่าสี่สูบครับมาดูแล้วสามสูบครับ นี่ครับรุ่นเลยห้าศูนย์หกห้า อี ครับ สมบูรณ์แทรกเตอร์ครับเนี่ย สนใจก็ไปดูได้ครับ ดูครับโหดเลย มาใส่เอาใส่เอาเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้กับสายไถวันนี้จัดเจ้าจอนเดียเนาะ เดี๋ยวให้ดูการทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังเสียงครับผม บรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับครึมๆนะ เหมือนเดิมครับผมเช่นเคยมากับชินกิจครับผมสองคนเลย เสาร์อาทิตย์วันหยุดก็จะออกมาถ่ายคลิปแบบนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลาไปพร้อมกับคันนี้แล้วครับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์หกห้า อี ครับ หกสิบห้า แรงม้า สามสูบครับเทอร์โบชาร์จ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ